สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
อะไรวะ <laughs> มีด้วยเหรอ
วันนี้พวกเราจะมาเล่น กีตาร์ ครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานพอดูนะครับ ก็ สำหรับ คนที่กดติดตาม 131 คนนะครับ
ตาด้วยแล้วเหรอ
ครับผม เราเล่นเพื่อคุณครับ
โอเคครับเราต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับพี่ขุนคุโรบุตะนะครับ
ครับ
ได้เอื้อเฟื้อกีตาร์นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ ฉากหลังนะครับและที่สำคัญครับ <laughs> ขาดไม่ได้เลย
ครับผม
เสื้อมันครับ <laughs> นี่เสื้อมันเสื้อไอ้ขุนเนี่ย ไอ้ขุนนี่เป็นคนดีมากครับ
ครับผม
เดี๋ยวลงคลิปแล้วแท็กแม่งเลยนะ โอเคครับฟังเพลงดีกว่า
ฉันเข้าใจเธออยู่ ฉันเข้าใจเธอดี เพราะรู้ว่าในใจ เธอนี้ มันมีเจ้าของใจเขาก็มีแต่เธอ ใจเธอก็มีแต่เขา ใจฉันเลยต้องเศร้าปวดร้าวจนฉันต้องถอยไป เมื่อเห็นเธอเป็นสุข ตัวฉันก็สุขใจ เมื่อเธอมีเขาคอย ห่วงใย ดูแลเคียงชิดใกล้ วันไหนที่เธอเศร้า กับเขาที่จากไป วันไหนที่เธอต้อง ร้องไห้ จะไปเคียงข้างเธอ มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร สมมติว่าเธอเลิก สมมติว่าเธอลา สมมติว่าน้ำตา เธอนอง จากคนนั้นของเธอ ยังหวังรอเธออยู่ จะเฝ้ารอเรื่อยไป ก็แล้วแต่ว่าใจ ของเธอ จะมีฉันหรือเปล่า มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยัง
เราจะถือว่าไม่น่าเกลียดก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
เราก็ตั้งใจที่สุดเลย
คือที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ย เอาไปทำเป็นเมดเล่ได้10 เพลงอ่ะ
<laughs> อ๋อตั้งแต่ตอนนู้น
<laughs> เมื่อกี้
บ๊ายบายครับ
แล้วเจอกัน
ใจเขาก็มีเธอ
ใจเธอก็มีแต่เขา
อ๋อไอ้เหี้ย ข่วย